ค่ะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดทำแผนจุดที่1นะคะ เป็นจุดที่ถูกอุ้มค่ะ
เดี๋ยวขับไปเลย
เข้าใจรู้เข้าใจไหมเด็กเขาเนี่ยมันก็ เขาเรียกทบทวน กันไปทบทวนกันมาอย่าเผลอ
ยังไม่เคยไปขับ
จุดแรกเจอที่ไหน
ตอนนี้นะคะกำลังทำแผนนะคะ จุดที่1ค่ะ
ผมมายืนรอจุดนี้แล้วนายกรพิษก็รถจอดชั้นบนแล้วผมก็เดินขึ้นไปรับนายกรพิษตรงชั้นบนตรงนี้ครับ
แล้วมาเข้าด้านนี้ใช่ไหม
แล้วก็เข้าด้านนี้ครับผม
เก็บไม่ทัน
เรานั่งตรงไหน
นั่งตรงนี้ครับ
รับหนึ่งใจเย็นๆนั่งห่างหน่อยเดี๋ยวเผื่อมันมีอะไรมันจะต่อยกัน
นี่คือจุดอะไรตรงนี้จุดแรกที่นัด
เรานั่งตรงไหน
นั่ง
เรานั่งไหนเรานั่งตรงไหน
มานั่งไหนนั่ง
น้องผมนั่งตรงนี้ก่อน
ไม่เป็นไร
ชี้ได้ชี้ให้ชี้ได้แล้วก็มานั่งคุยตรงนี้ใช่ไหมนั่งยังไงนั่งตรงนี้โอเค
หลังจากนั้นยังไงพอตรงนี้
เขาก็บอกว่าให้เข้าไปสั่งกาแฟด้านในครับ ก็ลุกขึ้นมา
เดินไปชี้ด้านใน
จากนี้เราก็ลุกไปด้านในใช่ไหม
ใช่ครับก็ลุกไปพร้อมกับเขาครับ
โอเคป่ะ
จุดนี้ตรงกันนะครับตรงกันไปข้างใน
เดี๋ยว ไอของเราถ่ายหรือยังพนักงานสอบสวนเราอะ
ยังเราเดินมา
เดี๋ยวรอเราสวนก่อน
ไหนวะ
ตอนนั้นคุยอะไรกันบ้างคะ
ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาสั่งกาแฟให้ครับแต่เขาบอกว่าสั่งไปแล้วรอก่อน
เอสก็ไม่มาอยู่ไหนวะเนี่ย
ยังไม่มีคนอื่นมา
ยังครับยังไม่มีมาครับยังไม่มีคนอื่นมา
คุยกันอยู่นานไหม
ก็ประมาณ 2-3 นาทีได้ครับ
นั้นเราเห็นคนอื่นมาใกล้ๆแถวนี้
ยังไม่มีครับยังไม่มีครับ
มีมาคนเดียว
ใช่ครับ
มันก็แย่ โอ้ยไม่ค่อยรับสาย แล้วจนพามาถึงนี่แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ฝั่งนักข่าวถ่ายไปแล้วก็ไปให้กันได้ครับ
ไม่ได้เดี๋ยวเราต้องให้ไม่ได้ครับ
สายตรวจไปเรียกสอบสวน
วอเรียกแล้วครับ
แฟนที่ร้านสตาร์บัค รีบมา แล้ว ข้างในนะมาว่า
ไม่นั่งครับก็มีผู้ชายเข้ามาล็อกเลยครับ
ผู้ชายคนไหน
ก็คือ
ผู้ต้องหาชื่ออะไรมันมากี่คน
เข้าไปข้างในได้นั่งข้างในไหม
ยังไม่ได้นั่งครับนั่งเคาน์เตอร์ครับกำลังสั่งกาแฟอยู่ยังไม่ได้ครับ
สั่งกาแฟผู้ชายก็มาเลย
ครับผม
เข้ามากี่คนอ่ะ
มา3 คนครับผม
อ๋อมาล็อก
ขึ้นมา3 คน
มาล็อกในร้านเลย
ใช่ครับ
หน้าเคาน์เตอร์เลยนะ
ใส่กุญแจในเคาน์เตอร์เลยครับ
เด็กเห็นเลยใช่ไหม
มีวันนั้นมีคนเห็นอยู่ครับแล้วก็กล้องวงจรปิด
ตุ้ยวอบอกว่าให้เตรียมผู้ต้องหา3 คนเข้ามาล็อกเตรียมตัวไว้
เห็นหน้าจำได้ชัดเจนเลยมั้ยกุญแจมันสับ
ครับผมใส่ด้านหลังครับ
ไฟมือไหนนี่แหละ
ใช่ครับใส่ด้านหลัง
ไม่ได้ล็อกด้านหน้าใช่ไหมนั่นแสดงว่ามันเปลี่ยนจากด้านหลังไปด้านหน้าตอนที่เข้าคอนโด
ตอนนี้ขึ้นรถครับ
เอาใส่กุญแจมืออย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับผมใส่กุญแจมือ
ไม่ใส่
ใส่หน้าเคาน์เตอร์
ตอนนั้นอยู่นี่เราคุยอะไรกันบ้าง
ครับ
อยู่นี่คุยอะไรกันบ้าง
ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากครับ
เขานี่เขาพาไปสั่งกาแฟเสร็จแล้วเพื่อรอไอ้3 คนขึ้นมาพอกาแฟมาปุ๊บมันก็จับปิดนี่ใส่กุญแจมือต่อหน้าเด็กๆในร้าน
ต่อหน้าคนที่เขานั่งกินกาแฟอยู่เขาก็
ไฟมืออย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับ
แล้วเขาถามไหมว่าใส่กุญแจมือทำไม
ผมไม่สอบถามเขาบอกมานี่ก่อนเลยครับเขาลาก
3 คนจำหน้าได้นะ
จำหน้าได้ครับ
ตรงไหมที่ผู้เสียหายเขาพูดอะเขาใส่
มีปิดผ้าไหมไม่มี
ไม่มีครับ
ใส่
ผ้าก็ไม่ปิดนะ
ไม่ปิดครับตอนแรกผ้าไม่ปิดครับ
รัดแน่นนะ
รัดแน่นเลยครับก็คือไม่รัดแบบกดแน่นเลย รอยยังมี
ขอดูหน่อยขอดูรอย
นี่ครับเนี่ยคือรอยครับ
แล้วเสร็จแล้ว ก็คือ หลอกล่อเราไปหน้าเคาน์เตอร์แล้ว3 คนเข้ามา
ครับผม ยังครับ เขาเป็นคนเดินเข้าไปสั่งให้ครับ และเขาก็เดินกลับมาเดินเข้าไปโทรศัพท์
เนี่ย
มาสามคนครับเดินมาสามคนครับ ครับมาสามครับก็คือรวมในการก็สี่ครับ
เดี๋ยว มาร์คอยู่ไหน คุยตรงนี้โอเคขอทำแผนหน่อย นะ คุยได้เนาะนะเราขอทำแผน หมายถึงว่ามานัดเจอคุย
นั่งกับสองคนที่นี่เหรอ
นั่งด้านหลังนี้ก่อนครับ
อ๋อตอนนี้ อยู่นี่สองคนโอเคอยู่นี่สองคน
นี่สองคนครับ
กว้างด้วยระยะใกล้ระยะไกล
ค้างมาก่อนนะครับค้างมาก่อนให้มานั่ง ไม่ต้องชี้หรอก
นั่งเห็นนั่งคุยให้มันให้เห็นว่า
นั่งเหมือนเรานั่งคุยกันปกติอ่ะ
แล้วก็ไปตรงจุดที่โดนล็อก
ไปจากตรงนี้เคลื่อนไปตรงไหน
นะคะ
แล้วก็
ไป มีนที่หมายถึงว่าตอนที่เขามาล็อกเราเนี่ย ตัวมาร์กเนี่ยอยู่ซ้ายหรือขวาเรา
อยู่ซ้ายครับ
อยู่ซ้ายเดี๋ยวยืนตามนั้นนะครับ
ยืนตามจุดเลยนะ ตรงไหนครับ
นายความ มาใกล้ๆนะก็นายเขาเน้น
ผมถ่ายวงกว้างหน่อยก็ดีหน่อย เขากว้างออกเป็นเคาน์เตอร์ก็ดี
แป๊บนึง มาร์ค
มาร์คมาเนี่ย
มา
พี่นาพูด
เดี๋ยวก็อยาก
โทษกับน้องขาเอาตอนนี้รถให้ช่างภาพไม่รอตัวละครแล้ว
เดี๋ยวทนายความ
นัดมาเจอพูดคุยกันตรงไหน ตรงนี้ถูกต้องไหม
อยู่ด้านหลังผู้หา
ตรงนี้เป็นจุดที่นายมาร์กนะคะผู้ต้องหานะคะมาพบกับ กลุ่มผู้ต้องหาที่จ้างมานะคะ
มาร์คนี่มาใช่ไหมมาร์คตรงนี้เปล่าโทษใช่ ของเขาหรือเปล่า
ก็ต้องมาคุยกันนะ บ้านพ่อเขาชำระ ให้ เขายังไม่ได้ชำระไป
ตรงนี้เป็นจุดจ่ายเงินนะคะ
ดูถ่ายแล้วร้อยเวรรู้ครับ
เป็นผู้ชายค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปรูปเดียว
มาร์คใส่มาร์คใส่แมสเอาแมส
เอาแมสใส่แล้วก็เอามือลงนี้
แมสใส่ แมส
รูปถ่ายรูปรูปแล้วสวน เร็ว
ยังครับยังครับยังครับ ได้ครับ ใช่ครับใช่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปขอแยกขอทางนะครับ
ผมเห็นเขาเดินเข้ามาครับแล้วก็ผมก็ยังยืนมองเขาอยู่ครับล็อกตรงนี้เลย
ล็อกเลยล็อกเลย
นี่เป็นจุดล็อกตัวนะคะที่กลุ่มผู้เสียหายเข้ามานะคะไอ้ที่กลุ่มผู้ต้องหาเดินเข้ามาล็อกตัวผู้เสียหายนะคะ ตรงจุดด้านหน้าเคาน์เตอร์สตาร์บัคตรงนี้ค่ะ
ใส่กุญแจมือ
มีการใส่กุญแจมือตั้งแต่ใน อ๋อยังไม่ได้ใส่กุญแจมือในนี้นะคะ
เอายืนเอาจำลองเหตุการณ์จริงวันนั้นทำยังไง ยืนอยู่ไหน เอาไอ้นี่ไป
ตรงนี้ผู้เสียหายนะคะ ถูกล็อกตัวไปแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ใส่กุญแจมือที่นี่นะคะ กลุ่มผู้ต้องหานะคะเข้ามาในร้านนี้ทั้งหมด4คนนะคะมีนายมาร์คเป็นผู้สั่งการนะคะแล้วก็มีทีมอุ้ม3คนค่ะ นายมาร์คโทรหาผู้ ต้องหาอีก3คนในร้าน Starbucks เลยนะคะ อันนี้ก็คือ พอล็อกตัวจากใน Starbucks นะคะก็นำ เดินออกมาด้านนอกนะคะจับไปข้างหน้า ตรงนี้เป็นจุดที่ผู้เสียหายจะสะบัดหนีนะคะ แล้วก็ ใส่กุญแจมือ ที่นี่นะคะ ค่ะจุดนี้ก็คือพอออกจากร้านได้สักครู่นะคะผู้เสียหายก็จะสะบัดหนีนะคะทำให้ ผู้ต้องหานะคะ ใส่กุญแจมือผู้เสียหายค่ะ ค่ะจากนั้นก็นำไปขึ้นรถนะคะ ซึ่งจะนำไปขึ้นรถ Fortuner ซึ่งมาจอดรออยู่ตรงทางบันไดลงอยู่แล้วค่ะ นี่นะคะก็นำตัวผู้เสียหายนะคะที่สุกใส่กุญแจมือเรียบร้อยค่ะ เอาขึ้นรถ Fortuner สีดำคันนี้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวใครมีกระเป๋าถือไหมขอยืมแป๊บเดียวขอยืมถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวนะคะไม่ได้ยิน
เชิญตามมาเลยมาตามนี้ครับผมตาม
ปล่อยครับปล่อยครับ ไปข้างหลังเหรอ
ผู้เสียหายเขานั่งหลังมีกระเป๋าใส่รถกันไหม
ไม่มีครับ
แล้วกระเป๋าอ่ะ
ไม่มียังไม่ขึ้นครับไม่มีครับ
ไม่ได้เดี๋ยว ถามพวกเรา
เรามีทรัพย์สินมาไหม
เรากระเป๋าขึ้นรถด้วยไหมวันนั้นอ่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
กระเป๋านะ
ไม่มีกระเป๋าครับไม่มีครับ
หลังจบ
ล็อกผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงทางลงบันไดเลยค่ะก็จะนำตัวขึ้นรถ ฟอร์จูเนอร์ที่เตรียมมานะคะ
คือพี่เปียก
แล้วก็ขึ้นรถครับเอาผมไว้นั่งเบาะ
ขอชี้แจงหน่อย
ว่าไง
กลางครับ
กรณีเนี้ยถามว่า
ขึ้นรถแล้วก็นำตัวผู้เสียหายไปขึ้นเบาะกลางค่ะ
การที่พนักงานสอบสวน เอาขึ้นรถจะใส่ มันไม่ได้จบ ตรงนี้เราขึ้นข้างหน้าใช่ไหม
ตรงนี้เป็นจุดใส่กุญแจมือนะคะขออภัยด้านบนตรงที่จอดเมื่อสักครู่ไม่ได้ใส่กุญแจมือนะคะมาใส่กุญแจมือก่อนจะขึ้นรถค่ะ
ไอ้ทางฝั่งผู้ต้องหาเราให้การว่าใส่กุญแจมือตรงจุดนี้ใช่ไหม
จากกระเถิบมาทางนี้
ข้างบนไม่ได้ใส่
หลังจากนั้นก็นำตัวผู้เสียหายขึ้นไปนั่งเบาะกลางของรถนะคะซึ่งในรถมีตัวผู้ต้องหานั่งรออยู่แล้วนะคะ
มา
ระวังระวัง มีนายมาร์คนั่งหน้านะคะคู่กับผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนค่ะแล้วก็นำตัวผู้เสียหายนั่งตรงกลางเบาะหลังนะคะ เห็นไหมหนูเห็น
นะครับ
แล้วก็มีตัวผู้ต้องหาประกบซ้ายขวานะคะ ในรถก็จะมีรวมผู้เสียหายด้วยทั้งหมด6คนนะคะ ออกไปปฏิบัติการ4คนค่ะแล้วก็รออยู่บนรถอีก1คนนะคะเป็น5คนแล้วก็รวมผู้เสียหายด้วย1คนก็เป็น6คน นะคะ
อะไรไม่ตรงไม่ถูกต้องพูดไป
อาวุธไม่มีแน่นอน
ไม่มีอาวุธ ผู้ต้องหาพยายามบอกว่าไม่มีปืนนะคะเราก็ไม่ได้ใช้อาวุธนะคะแต่ทางผู้เสียหายยืนยันว่ามีการใช้ปืนข่มขู่ค่ะ จะไปฝั่ง นี่เป็นจุดนั่งในรถนะคะ ค่ะ ผู้ ต้องหาพยายามยืนยันว่าไม่มีการใช้อาวุธปืนนะคะแต่ผู้เสียหายยืนยันว่ามีการใช้อาวุธปืนข่มขู่นะคะ
นะครับที่ผมมาทำคนนี้นะครับ18มงกุฎ ฝากถึงเสียโป้งด้วยช่วยหน่อย มีอะไรมาช่วยกันหน่อยเสียโป้งนะเสียโป้ง เสียโป้เสียโป้มาช่วยกันหน่อย
เขาก็จะมาชี้ตัวอยู่เขาก็จะมาชี้ตัวอยู่เสียโป้
เสียโป้มาช่วยกันหน่อยเสียโป้ขอแรงหน่อย
ทำไมพี่ทำไมเสียโป้
ฝากถึงเจ้าทุกข์ทั้งหลายนะครับใครที่โดน นายคนนี้ หลอกลวงต้มตุ๋น
ผมโดนไป
ขอให้แสดงตัวมาช่วยพวกผมด้วย
โอเคได้
อย่าให้คนไม่ดีลอยหน้าลอยตาอยู่ได้ ผมยอมเป็นคนไม่ดีวันนี้แต่ช่วยกระจัดคนไม่ดีให้คุณได้อีกคนหนึ่งนะครับ
ทำไมนะพี่ทำไม
เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อย
เดี๋ยวขอถ่ายแป๊บเดียว
ขอถ่ายแป๊บเดียว
แล้วก็ให้ผู้เสียหายมาช่วยชี้ตัว
ถ่ายแป๊บเดียว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เขาล่างเป็นลูกนักธุรกิจนะครับ
เดี๋ยวให้พนักงานสอบสวนทำงานแป๊บเดียว
วันนี้ผมอาจจะไม่ได้ประกันตัวแต่ผมขอพูดผ่านสื่อวันนี้ว่า18มงกุฎคนนี้คือ18มงกุฎตัวจริง
เรื่องรถครับ
เสียโป้มาช่วยผมหน่อยขอร้องนะเสียโป้ มาช่วยกันหน่อยขอแรงหน่อยใครก็ได้
พี่
แอบอ้างไปทั่วแอบอ้างรู้จักคนใหญ่คนโต รู้จักท่านศรีวราบอกเป็นหลานศรีวรานะครับบอกเป็นหลานท่านศรีวรา นะฮะ
พี่แล้วก็ไปยืมตังค์เขา
พอ
โอเค โอเคพี่
พี่เสียหายด้วยไหมคะ
คือฝั่งของผมเสียหายครับผมถึงต้องมาตามเขา
โอเค
เอาลง เดี๋ยวเราค่อยไปให้การ
ผมรอแค่วันนี้เจอสื่อแค่นั้นเองที่ไม่ได้ออกมา ฝากถึงสื่อนะครับวันนี้เพิ่งได้ออกมากันนะครับปล่อยให้เขาพูดอยู่ฝ่ายเดียวนะฮะ
พี่สื่อมวลชนด้วยนะครับ
ขอสังคมนะครับสังคมไทยนะครับให้โอกาสพวกผมนะครับผมยอมรับในส่วนหนึ่งที่ว่า จับได้วันนี้นะครับ ทำเกินกว่าเหตุ
จะสูงขึ้นเยอะครับแผ่นดิน
ฝากถึงนักข่าวนะครับเสียโป้มาช่วยกันหน่อยเสียโป้
คนเราถ้าคนดี
จ๋า มาข้างหน้า
โอ้มีคดีกับเขาอยู่เยอะ
ผู้ต้องหาก็พยายามเรียกร้องความเป็นธรรมด้วยเหมือนกันนะคะบอกมีเหตุผลในการทำนะคะ
ทำเอง
ตั้งใจทำเองเลยครับจะมาช่วยพี่เขา
เข้าใจ
โอเคเดี๋ยวจุดต่อไปจะไปทำแผนที่ปั๊มน้ำมันนะคะเมื่อสักครู่หนึ่งผู้ต้องหาก็วิงวอนผ่านสื่อมวลชนเหมือนกันนะคะว่ามีเหตุผลในการที่ต้องทำแบบนี้นะคะเนื่องจากว่าตัวผู้เสียหายเองมีความขัดแย้งกับกลุ่มตัวผู้ต้องหานะคะแล้วก็มีผลประโยชน์ที่ขัดกันอยู่ค่ะ เดือดมากนะคะเมื่อสักครู่นี้โอเคคงได้รับฟังกันไปแล้วเนาะ
แต่รู้แล้วทำใครเป็นตัวการรู้แล้ว
คันนี้นะคะที่เอามารถคันนี้นะคะที่นำมา ก่อเหตุนะคะ เดี๋ยวจุดต่อไปจะไปทำแผนที่ปั๊มน้ำมันนะคะ พี่ไม่สะดวกคุยว่าไง เมื่อสักครู่ก็มีการวิงวอนผ่านสื่อของ ทางกลุ่มผู้ต้องหานะคะ หลายอย่างคงได้ชมกันไปในไลฟ์แล้วค่ะก็คือมีการบอกว่ามีเหตุผลในการที่ต้องทำแบบนี้และเขาก็อยากจะพูดความจริงมากๆว่าทำไมเขาถึงต้อง ออกมา ดักอุ้มผู้เสียหายนะคะเพื่อไปก่อเหตุปล้นทรัพย์ค่ะยอมรับผิดค่ะเขาบอกเขายอมรับผิดในการมาดักเอาไปปล้นทรัพย์เนาะแต่ว่ามีเหตุผลในการกระทำค่ะก็เดี๋ยวรอติดตามเนาะเดี๋ยวจะไปทำแผนยังจุดที่2ค่ะแต่ไม่แน่ใจว่าทางอารมณ์ของผู้ต้องหาค่อนข้างเดือดตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะไปทำแผนยังจุดที่2ได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์ค่ะ
เสียโป้
ติดแน่นอนนะแล้วผมก็ดูนี่เปรี้ยวว่า นี่ครับ นี่ อันนี้ครับ รูปเพจครับอีจันแน่นอนก่อนติดที่ว่า ไทยรัฐ
ค่ะ
ไปทำที่ข่าวไปเตรียมของ
จุดต่อไปจุดไหนคะ
พหลโยธิน66ครับ
พหล66นะคะจุดต่อไปเป็นพหลโยธิน66ค่ะ
ของเสียหาย
อ๋อค่ะ จุดต่อไปเป็นห้องพักของผู้เสียหายที่พหลโยธิน66นะคะค่ะ โอเค
ดูข่าวไทยรัฐเมื่อวานเนี่ยมีข่าวเนี่ย
เดี๋ยวไปขึ้นรถเดี๋ยวฝากติดตามจุดที่2ต่อเนาะที่พหลโยธิน66ค่ะซึ่งเป็นจุดที่เป็นห้องพักของผู้เสียหายนะคะจะมีการไปรื้อค้นทรัพย์สินที่นั่นค่ะ เดี๋ยวพักก่อนเนาะค่ะ